คุณเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร ธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมมีเรื่องหารือกับท่านประธานหลายเรื่องครับ ซึ่งนำความเดือดร้อนของทั้งประชาชนแล้วก็เจ้าที่ เขตนะครับกทมที่ทำงานหน้างานมาให้สู่สภานำเรื่องต่อไปครับ เรื่องแรกครับ ขอให้ท่านประธานส่งเรื่องไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นประธานของศบคแล้วก็ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับที่ดูแลกรุงเทพ เรื่องการเพิ่มจุดตรวจโควิด -19 ครับแล้วก็อาจจะผ่อนคลายนโยบายหรือประกาศที่เกี่ยวกับว่าถ้าตรวจเจอที่ไหนโรงพยาบาลนั้นต้องรับเพราะตอนนี้ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตรวจเลยครับเพราะกลัวกฎนี้กันหมดเพราะเตียงมันเต็มครับมันเป็นงูกินหางไปเรื่อยแล้วสุดท้ายประชาชนก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นหรือเปล่า ก็อยู่ในบ้านไปเรื่อยตรวจไม่ได้อย่างวันนี้ แล้ว2 วันก่อนเนี่ยผมตื่นตี 5ผมไปที่เทคโนโลยีสยามที่มีการตรวจของเขตบางกอกใหญ่อยู่วันละ 1,000 คนครับท่านประธานครับ คนมาคิวแรกตี 3ตี 5ท้ายแถวตัดคิว 1,000 เต็มแล้วครับแล้วผมก็ต้องไปยืนแจกน้ำเพราะไม่มีอะไรเลยนะครับท่านอัศวินอยู่ไหนไปดูบ้างไหมนะครับนายกอยู่ไหนไปดูบ้างไหม คนแม่มาจากบางกอกใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ล็อกดาวน์ panic ไปหมดผมเจอคนที่นั่งรถมาเป็นมินิบัสมาจากโรงงานที่บางพลีคนนั่งรถมาจากแครายเมื่อวานเขานั่งรถเมล์มาจากแจ้งวัฒนะวันนี้เมื่อวานไม่ทันวันนี้นั่งแก๊ปมาเลยเสียเวลาไหมครับ ทำไมไม่เปิดให้โรงพยาบาลทั่วไปเปิดได้เปิดแล้วตรวจได้นะครับยังไงก็ฝากท่านประธานนะครับเรื่องที่2แล้วครับเรื่องง่ายๆครับอย่างการยกเลิกค่าเทอมอย่าบอกนะครับว่าค่าเทอมเนี่ยไม่ได้เก็บแต่ค่าบำรุงการศึกษาที่เก็บอยู่ค่าบำรุงการศึกษาพวกนี้คือเข้าโรงเรียนโดยตรง ไม่ได้สอนไม่ได้ทำอะไรก็ยกเลิกเถอะครับการยกเลิกช่วยผู้ปกครองก็เหมือนการเยียวยาเขาอย่างหนึ่งนะครับยังไงฝากท่านประธานด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ต่อไป